สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมการชกมวยช่อง7นิดนึงนะครับ หลังจากจบไปแล้วก็มีเรื่องดราม่าอยู่หลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะคู่เอกซึ่งเป็นการชกกันระหว่างมงคลชัยไดมอนด์98พ่ายแพ้แบบขาดลอยให้กับดีเซลน้อยสจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือเจ้า ดีเซลน้อยเกียรติชัชนัน ซึ่งวันนี้ บอกตรงว่าราคามาแปลกนะครับมาแปลก คู่แรกนะครับอาริฟ สเดชพันธ์นะครับต่อย112ปอนด์กับเพชรวิชัยวจักรวุฒินะครับ มวยคู่นี้ แรกๆนะครับเรทเปิดมาที่ใครต่อรองนะครับ แล้วก็ไหลไปเสมอที่อาริฟ ซึ่งสูงยาวกว่านะครับแต่ว่าก็มีตัวเงินมาเล่นกันนะครับคู่นี้ ต้นๆเนี่ยอาริฟออกอาวุธได้ดีกว่านะครับดักสาดแข้งแทงเข่านะครับ มีปั้มตีมีลูกศอกส่วนเพชรวิชัยก็ ตอบโต้ได้ดีนะครับ3ยกเนี่ยราคาไหลต่อไปทางด้านอาริฟนี่เกือบ 25-1 นะครับ 20 25-1 แล้วยกที่4นะครับไปยกทางด้านเพชรวิชัยก็เดินต่อยเดินปั้มตีนะครับ คล้องตีจับตีหมุนตีทำเอาราคาไหลมา แล้วก็หมดยกที่4นี่เป็นชิงดำนะครับชิงดำ ยกที่4นี่มีราคา ทางด้านเพชรวิชัยเนี่ยกลับมาเป็นต่อถึง 3-1 นะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเป็นต่อถึง 3-1 แล้วยก5มาชิงดำทางอาริฟก็มาได้ปลายยกอีกนะครับได้ปลายยก ราคากลับมาอยู่ที่อาริฟต่อ 2-1 นะครับกรรมการก็รวบรวมคะแนน ชูมือให้ทางด้านอาริฟสเดชพันธ์ชนะคะแนนไป คู่นี้ก็ตัดสิน ได้หลายมุมนะครับแต่ว่าทางด้านอาริฟเนี่ย ก็ชกได้ดีโดยเฉพาะ3ยกแรกนะครับชกได้ดี ปลายยก5ก็มาได้คืนหมดยกก็เป็นต่อนิดหน่อย กรรมการก็ชนะคะแนนไปนะครับ คนนี้ก็ยกเครดิตให้ทาง ทีมงานสเดชพันธ์ไปนะครับต่อยได้ดีทั้งคู่ครับวันนี้สำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่2นะครับยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับวันนี้ต่อย106ปอนด์ กับสิงห์ดำยุทธสุราชกับมวยซ้ายเนียนจากภาคใต้นะครับใต้ทั้งคู่ เรทเปิดมาที่แรกนะครับเป็นทางด้าน ยอดบัวงามไดมอนด์98ต่อ 11-8 นะครับไหลไป 3-2 แล้วก็ไหลไป 5-3 สุดท้ายอยู่ที่ 7-4-2-1 เลยนะครับสำหรับยอดบัวงามไดมอนด์98 ซึ่งต่อยอยู่ทางช่อง7สีนี้เป็นประจำครับเป็นมวยของทีมงานผู้จัด และเป็นแชมป์7สีด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชก็มีตัวเงินมารองนะครับ 3-2 เนี่ยเบื้องต้น เห็นทีมงานรองไปอยู่ประมาณเกือบ 200,000 นะครับรองทางด้าน สิงห์ดำยุทธสุราช ขึ้นมาราคาก็เบียดครับ เกมการชกก็เหมือนเดิมก็ยอดบัวงามยก1ยก2ทำดี แต่ว่ายก3นี่ทุกทีนะครับกลับมาเป็นรองทุกครั้งเลย สำหรับเจ้ายอดบัวงาม ถ้าไม่เป็นรองราคาก็ไหลรองทงข้ามนะครับราคามา อยู่ทางด้าน สิงห์ดำต่อ 3-2 นะครับแล้วก็ไหลรอง ยก4มายอดบัวงามก็ฉายได้อีกชุดหนึ่งแต่ทั้งคู่ก็แลกกันดูเดือดนะครับเบียดไปเบียดมา หมดยกที่5ใหม่ๆนะครับยกที่5ใหม่ๆเนี่ยยอดบัวงามเป็นต่อ 2-1 ช่วงกรรมการเดิน หยิบใบคะแนนใบแรกนะครับไหลไป 3-1 4-1 5-1 แล้วก็ก่อนชูมือนะครับยอดบัวงามเป็นต่อ 11 นะครับ ต่อ 11 กรรมการก็ชูมือให้ยอดบัวงามชนะคะแนนไปแบบดูเดือดสูสีครับมวยคู่นี้ต่อยสูสีต่อยดีทั้งคู่เช่นกันครับแต่ว่ายอดบัวงามก็ทำได้ดีกว่า เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเจ้าเมืองสยามครูต้อมบัวขาวนะครับ จาก101วันนี้เจอกับปฏิหารพอหลักบุญที่น้ำหนัก121ปอนด์ นะครับต้นๆเรทเปิดมาทีแรกนะครับ เสมอที่เมืองสยาม แล้วก็ไหลไป19นะครับ สุดท้ายก็กลับมาเสมอที่เมืองสยาม ต้นๆนี่เมืองสยามบอกว่าได้ดีครับมวยสายเนียนนะครับจาก101มวยสายเนียน เป็นต่ออยู่นิดหน่อย ทางด้านปฏิหารก็เดินปั้มเดินตีนะครับไม่ทำให้ราคาของเมืองสยามไปห่าง ยก3ทางด้านเมืองสยามในฟันศอกนะครับทำเอาปฏิหารนี่แตก ราคาไหลต่อไปถึง 3-1 นะครับ 3172 รองนะครับ ถ้า ใคร รองทางด้านปฏิหารไว้ก็ เป็นการเสี่ยงนะครับเพราะว่ามีแผลแตกนะครับแต่ว่าเดินอยู่เดิน ขยันเดินปั้มเดินตีนะครับแต่ว่ายังเดินไม่เต็มร้อยนะครับเริ่มขยันเริ่มออกอาวุธ ยก4มาราคาก็เบียดเบียดครับคล้องตีหมุนตีเมืองสยามก็แสดง อาการอ่อนแรงไปนิดนึงนะครับราคาไหลรองปฏิหาร เหลือเสมอเมืองสยามแล้วก็ 5-4 รองนะครับ ช่วงนั้นเหลือ 5-4 รอง ไปยกทางด้านเมืองสยามก็ไม่ได้อีกชุดหนึ่งราคาไหลไปต่ออยู่นิดหน่อยนะครับต่อนิดหน่อย ยกข้ามา ทางด้านเมืองสยามเนี่ยเป็นต่อ 2-1 5-2 รองนะครับเป็นลักษณะชิงดำยกที่5เมืองสยามก็คุมรูปมวยไปได้นะครับหมดยกราคาไม่ห่างนะครับแต่ว่า เมืองสยามก็ทำได้ดีกว่ามีแผลแตกด้วยนะครับก็ชนะคะแนนไป พอมาถึงมวยคู่เอกนะครับมงคลชัยไดมอนด์98นะครับหรือมงคลชัยสกินเดียวยิม มงคลชัยควายทองยิมโชคทวีออยนี่นะครับ มวยจาก101ต่อยมานานครับมวยตัวนี้ เคยครองแชมป์เนี่ยประมาณ5เส้นนะครับวันนี้ต่อยกับดีเซลน้อยสจเล็กเมืองนนท์หรือเกียรติชัชนันเดิมนะครับจากอุบล ทั้งคู่ต่อยน้ำหนัก128ปอนด์ เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับมงคลชัยต่อ 11-8 นะครับ แล้วก็ไหลไป 3-2 แล้วก็มีตัวเงินไปรองเลทนะครับรองเลททางด้านดีเซลน้อยนะครับ จนเหลือใครต่อรองนะครับใครต่อรอง พอราคาเรทผิดปกตินะครับ ข่าวว่าทางทีมงานผู้บริหารทีมงานผู้จัดนะครับ ได้เรียกตัวมงคลชัยเข้าไปพบนะครับไปพบ แล้วก็แจ้งถึงราคาว่ามันผิดปกตินะครับ ราคาไหลลงแบบผิดปกติ ที่จริงมงคลชัยมวยเจ้าถิ่นนะครับได้สูงน้ำหนักมาดีนะครับเคยชนะมาด้วยนะครับครั้งก่อนเนี่ย3 ยกครึ่งเป็นต่อถึง 20-31 นะครับ แต่ว่าปลายยก4เนี่ย ทางด้านดีเซลน้อยมาเบียดเหลือ3รองนะครับ 2-1 3รอง ยก5มาก็ ออกอาวุธกันไปราคามาเสมอไหนเสมอกันนะครับแต่ว่ามงคลชัยก็ชนะคะแนน2-1 เสียงนี่ครั้งก่อนนะครับ ครั้งนี้มาต่อยในบ้านตัวเองน้ำหนักมาดีนะครับสำหรับมงคลชัย เคยชนะมาเรทเปิดมาใหม่ๆ 11-8 เหลือ 3-2 นะครับไหลไป 3-2 สุดท้ายมีตัวเงินไปเล่นนะครับไหลมา เหลือ 19 นะครับไหลรองเหลือ 19 เชื่อไหมครับว่าก่อนขึ้นเวทีนะครับหูผมแจ้งว่ามีคนมาบอกเขาครับเล่นดีเซลน้อยตัวเดียวนะครับถ้าอยากได้เงินเขาบอกแค่นั้นนะครับ แล้วราคาเรทช่วงไหว้ครูนะครับเหลือ90รองนะครับ90รอง ยกแรกขึ้นไปได้ประมาณนาทีเดียวนะครับเสมอน้ำเงินนะครับเสมอน้ำเงินทั้งที่ยังไม่มีอะไรกันนะครับเสมอน้ำเงิน แล้วก็จะหมดยกแรกนะครับน้ำเงินต่อ 5-4 ไหลไป 11-8 นะครับต่อ 5-4 ไหลไป 11-8 หมดยกแรกที่จริงผมก็ยังไม่เล่นนะครับ ยังไม่เล่น ผมมองว่าถ้าจะเล่นดีเซลน้อยนะครับ คือมงคลชัยเนี่ย โดนเรียกพบใช่ไหมครับก่อนชก โดนเรียกพบ ราคาผิดปกติ ผมคิดว่าทางคณะทีมงานผู้จัดเนี่ยต้องแจ้งกรรมการอยู่แล้วครับว่า เป็นข่าวที่ไม่ดีนะครับสำหรับมงคลชัย แล้วเวลาชกก็ยังมีทีมงานไปกำชับที่มุมไปดูการชกนะครับ แล้วการชกออกมาแบบนี้นะครับผมมองว่าน่าจะมี การไล่ หรือ การชกของมงคลชัยเนี่ยถ้าต่อยไม่ดีน่าจะมีไล่หรือผ่านยากครับพูดง่ายๆผมมองว่ามงคลชัยเนี่ยถ้าต่อยไม่ดีโดนไล่ ถ้าต่อยดีชนะใช่ไหมครับผมก็ไม่กล้าเล่นน้ำเงินเลยนั่งดูก่อน เพราะว่าเล่นน้ำเงินดูเหมือนจะเสียเปรียบ ถ้ามงคลชัยต่อยแพ้เขาก็ไล่ เราก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดี หมดยกแรกผมร้องนะครับร้องว่าไม่ไล่ต่อเท่าไหร่นะครับผมมองว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ราคาเรทผิด ราคาเรทผิด ราคาในเวทีผิดแล้วเกมการชกถ้าผิดผมมองว่า น่าจะมีการไล่หมดยกแรกผมร้องนะครับว่าไม่ไล่ต่อเท่าไหร่นะครับหมดยกแรก ทีนี้เขาก็เสมอไม่ไล่ผมก็ยังไม่เล่นนะครับ ทีนี้ ชกไปยกที่2นะครับยกที่2เหมือนเดิมดีเซลน้อยต่อไหลไป 3-2 นะครับ 5-3 บางจังหวะ แล้วก็มงคลชัยทำได้นิดหน่อยไหลมาเหลือ 5-4 รอง หมดยกที่2นะครับ ราคาไหลกลับมาเสมอมงคลชัยนะครับเสมอมงคลชัยไดมอนด์98แล้วก็ก่อนหมดยกที่ ก่อนขึ้นยกที่3นะครับ ราคาไหลไปเสมอน้ำเงินแล้วก็ไหลต่อยาวนะครับ มงคลชัยขึ้นมาไม่เอาอะไรเลยนะครับออกอาวุธเบาไม่ขวางหน้าไม่ปั้มตีเดินเดินก็ก้าวกลัวหยุดหยุดนะครับ โดนหักโดนเทล้มทั้งยืนโดนโอ้โหสารพัดอาวุธ เริ่มต่อยไปตามราคา เสียงโห่เริ่มดังครับที่นอกตู้นะครับไม่ใช่ในเวทีที่หน้าตู้เสียงโห่เริ่มดังกรรมการไม่ได้ยินหรอกครับ ราคาไหลไป 3-1 4-1 แล้วก็ 5-1 นะครับยกที่4ไม่มีราคาเล่นแล้วนะครับ กลางๆยกที่4เริ่มมีเสียงร้องรองนะครับไม่ไล่10รอง3รองนะครับ สุดท้ายหมดยกที่4นะครับราคาเล่นไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามงคลชัยเนี่ยแพ้ขาดคือไม่เอาอะไรสักอย่างนะครับสำหรับมงคลชัย แล้วทีนี้คนที่เล่นน้ำเงินไว้เขาก็อยากรองนะครับอยากออกตัว คือมองว่ามงคลชัยเนี่ยชนะยากแล้วล่ะ เขาอยากออกตัวแพ้ถ้าเกิดโดนไล่เขาก็ยังได้ตังค์ใช่ไหมครับ ก็ไหลรองถึง5รองนะครับไม่ไล่5รอง ไหลเหลือไม่ไล่3รองสุดท้ายไม่ไล่ต่อ2รองนะครับ ปล่อยตัวไปยกที่5ก็เหมือนเดิมครับมงคลชัยก็ไม่เอาอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนที่เคยต่อยก็ไม่ต่อยออกอาวุธก็ไม่ออกเหมือนเดิม ราคาไหล พอกรรมการเขาก็นิ่งนะครับนิ่ง ไม่มีอาการที่จะไล่ก็ไหลต่อไม่ไล่สุดท้ายคนที่เข้ามงคลชัยก็เจ็บนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนที่มีหูนะครับรู้ข่าว ยังไปเลือกเล่นมงคลชัยเนี่ยคงจะมองว่ามงคลชัยมีสิทธิ์ชนะกับโดนไล่ใช่ไหมครับ ถ้าแพ้เขาคงจะไล่ ถ้าชนะก็กินเขามันก็เอาเปรียบเขาเกินไปเหมือนกันนะครับแต่มวยก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับ ทางด้านน้ำเงินก็โชคดีนะครับวันนี้ ดีเซนเล็กสีดำสอดำเนินเนี่ย ดีเซนน้อยต่อยดีครับวันนี้ แต่ว่าผมยังเคืองกรรมการอยู่อีกเหมือนเดิมนะครับช่อง7 สี ในเมื่อมงคลชัยเนี่ย โดนทางผู้บริหารเรียกพบ กรรมการก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าราคาผิดปกตินะครับเกมการเล่นผิดปกติ แล้วเวลาชกหน้าตู้นะครับในเวทีเนี่ยกรรมการก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันผิดปกติทุกอย่าง แล้วยังปล่อยให้มันดำเนินการไปโดยที่จบสิ้นนะครับ ผมไม่ได้บอกนะครับผมไม่ได้บอกว่านักมวยมุมแดงหรือเจ้ามงคลชัยเนี่ยล้มมวยนะครับผมไม่ได้บอก ผมไม่ได้พูดเช่นนั้นนะครับผมบอกแค่ว่า หนึ่งราคาเรทมันผิดนะครับ ราคาเรทผิด ทางผู้บริหารก็รู้นะครับเรียกไปพบ กรรมการก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับทางผู้บริหารก็ต้องแจ้งทางกรรมการอยู่แล้ว แต่ว่ากรรมการตัดสินบนเวทีนะครับ ยังปล่อยให้ดำเนินการเกมนะดำเนินการไปจนจบ นะครับผมว่ากรรมการก็ต้องรับผิดชอบนะครับเรื่องนี้ ทั้งที่รู้กันอยู่แต่ว่ายังปล่อยไปนะครับเกมการชกของมงคลชัยก็ไม่เอาอะไรเลยจริงๆนะครับ ส่วนน้องเขาจะล้มไม่ล้มหรืออะไรผมไม่ได้ว่านะครับผมไม่รู้แต่ว่าเกมมันชกแค่มันผิดไปนะครับ แล้วการเล่นก็ผิดไป มีตัวเงินมาเล่นน้ำเงินแบบหลับหูหลับตาเล่นเลยนะครับมงชัยก็ต่อยไม่ได้ มีอะไรเหมือนเดิมสักนิดเลยนะครับ ผมมองกรรมการว่ามองกรรมการก็รู้ ว่ามันเป็นอย่างนี้มาอย่างนี้ เกมการเล่นพร้อมราคาเรทผู้บริหารก็เรียกพบ คุณก็ยัง ปล่อยให้มันเป็นไปจนจบนะครับ มันก็คล้ายกับปล้นประชาชนนะครับที่เขาไม่รู้ ท่านจะบอกนะครับว่า ทำมวยช่อง7 สีมาเพื่อการกีฬาเพื่อการบันเทิงนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่ามันไม่ใช่นะครับ การจัดมวยแต่ละครั้งเขาจะบอกว่า เจ้าที่ก็รู้ทำไมปล่อยให้เขาเล่นอะไรในเวทีเลยนะครับ การจัดมวยแต่ละครั้งนะครับทางทีมงานผู้จัดทางโปรโมเตอร์เนี่ย ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ให้มีการเล่นในเวทีได้นะครับ แต่ว่าข้างนอกก็ตัวใครตัวมันนะครับตำรวจไปก็วิ่งนะครับอย่าช้านะครับรีบวิ่ง อย่าไม่มีคนไปประกันนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับจะโทษนักมวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับผมไม่รู้ว่าเขาต่อยเขาป่วยหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้ ถ้าว่าราคาผิดปกติ กรรมการก็รู้อยู่แทนที่จะมีอะไรบ้างก็ปล่อยไปตามเกมเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ฝากพิจารณาแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรผมก็มาเล่าหลังเกมให้แฟนคลับอาจารย์ผมฟังนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ สุดท้ายนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับขอให้แฟนคลับอาจารย์ผมจง โชคดีร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับนำสิ่งดีสู่ครอบครัวนะครับถ้าเล่นมวยนะครับเข้าตัวถูกออกตัวบังทุน กินชัวร์ๆนะครับ ดีกว่าไปเสี่ยงนะครับได้น้อย ก็ไม่อย่าไปคิดมากขอให้ได้ทุกวันนะครับรับจ้างก็วันละ300-400นะครับ เล่นมวยได้คู่ละ 1,000 2,000 รวมไปก็เป็นหมื่น ก็เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ อย่าไปยึดติดมากนะครับกับการเล่นนะครับ เล่นพอเป็น กระสายเล่นพอเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเลี้ยงครอบครัวนะครับ ท่านนี้ก็ขอให้แฟนคลับอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ